ราดน้ำร้อนเพื่อละลายหิมะเหรอ ใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ง่ายกว่าไหม นี่ค่อยๆไถไปเรื่อยๆ อย่างนั้น โอ้ กรรไกรไขผ้าไหมถุยไม่ใช่ กรรไกรตัดเล็บรูปทรงแบบนี้ก็มีด้วยแฮะ เอาไว้ใช้ตัดเล็บต่อโดยเฉพาะเลยหรือเปล่า ว้าว รูปปั้นที่เป็นสีเขียวสะท้อนแสงนี้ มันทำมาจากอะไรกันครับ เดาว่าน่าจะเป็นอะคริลิกหรือเปล่า อือหือทำน้ำแตงกวาปั่นแบบสดจริง แตงกวายังคาต้นอยู่เลย โอ้ ทำไมสีเหมือนโลหิตจัง เขียนเป็นคำว่า I love you สิ่งที่กำลังค่อยๆ เอ่อขึ้นมาจากท่อนี้ มันคืออะไรใครทราบบ้างครับ อือหือโผล่ออกมาเป็นท่อเลย นี่มันคือขนมรสกาแฟที่ทำเป็นรูปเมล็ดกาแฟหรือเปล่าเนี่ย อ่ะหือไส้ยังเยอะ ไหลหยดเยิ้มเชียว เอิ่ม เหมือนมีเส้นผมอยู่บนขนมเลยอะเนอะ <laughs> พอตัดออกก็งอกขึ้นมาใหม่ ราวกับจิ้งจกที่หางขาดก็ไม่ปาน งอกใหม่ได้ตลอด นี่ผมพากอะไรครับเนี่ย ใส่โฟมโกนหนวดเข้าไปในที่คั้นน้ำผักผลไม้ใช่ไหม เอ๋ยดูแล้วรู้สึกขนพองสยองเกล้าจุง <laughs> เหมือนไข่ดาวน้ำมันกำลังแลบอยู่เลยอะอย่างจี้ <laughs> ไปดูการตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ยักษ์มหึมา โดยใช้เลื่อยยนต์กันครับ อือหือ ผงไม้ฝุ่นไม้พุ่งออกมายังกับน้ำสำเร็จเสร็จสม น้ำแข็งหรือนั่น ยังกับผลึกคริสตัลโอ้ย มันกระเด้งขึ้นมาได้ยังไงอะ รถเหยียบก้อนอีหยังวะ ดินเหรอ หรือว่าทราย หืม ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทั้งคู่เลยนะครับ อ๋อ โอเอซิสนี่เอง กับสกูตเตอร์แบบ advance ปั๊บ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 มองแทบไม่ทัน แป้งขนมนุ่มๆ นุ่มยังกับเต้าหู้ เทอะไรใส่เข้าไปในขนมเนี่ย สีเหมือนนมข้นเลยแต่ไม่ใช่ อือหือ พันกล่องโฟมซะ หนาแน่นจัดๆ พันเหมือนไม่อยากให้แกะเลย แต่อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ เคยเห็นอยู่คลิปนึง พันจนไม่เห็นกล่องโฟมเลย เดี๋ยว แทงสนุกเกอร์แบบนี้ก็ได้เหรอ อาศัยทีเผลอนี่หว่า โอ้ my goodness ยังกับน้ำแข็งป่น เห็นแล้วรู้สึกอยากกินพวกหวานเย็น พวกขนมหวานที่ต้องใส่น้ำแข็งป่นเลยครับ นี่ก็ขยันจ้วงจริงๆ ไอ้ยะ นำแก้วมาม้วนด้วยแผ่นเงินเปลว จะสร้างชิ้นงานแบบไหนออกมากันนะ นึกภาพไม่ออกเลยครับ อยากเห็นจุง ไปชมวิธีการหั่น เอ่อ ลูกอะไรวะเนี่ย ใช่ฟักทองสายพันธุ์หนึ่งหรือเปล่า แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นมันอยู่ตรงที่ พอหั่นออกมาเสร็จแล้วยังแก้ว อุปกรณ์ถอนตะปูสุดเจ๋ง ขนาดแป้นตอกตะปูจมลงไปในเนื้อไม้ก็ยังดึงขึ้นมาได้ง่ายๆ บีบครีมจนเต็มโหล โอ้โห ดูแล้วฟิน มองผ่านๆนึกว่าทำพวกขนมถังแตกนะเนี่ย มีงาดำด้วย อย่างเหมือน มันดูนิ่มๆ น่าลิ้มลองชะมัด คิดได้ยังไง เอาเทปกาวสองหน้ามาแปะไว้ที่ปลายท่อ นำหลอดไฟมาติดหมุนบิดใส่ขั้วได้เลยทะเดน อูว่า ผ่าแผ่นคอนกรีตได้อย่างง่ายดาย ราวกับผ่าก้อนเต้าหู้ก็มิปาน เอาแผ่นไม้มาติดบุลลี่ เอางงละสิว่าเล่นมุกอะไร ติดบุลลี่ก็ติดล้อไง เบาๆกันไป เล่นอย่างนี้ไม่หนุกอะผมว่าต้องผูกกับมอเตอร์ไซค์แล้วลากถึงจะมัน เหมือนจะเป็นฉลากผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างนะครับ ดูไม่ออก สุดยอดงานแกะสลักที่ใครได้ประจักษ์เป็นต้องร้องว่า ว้าวซ่า คอนเซปต์ดีมาก ครึ่งหนึ่งเป็นพระ ครึ่งหนึ่งเป็นมาร ที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรนะครับ กำลังอู้ เอ้ย ไม่ใช่ กำลังดูอยู่ว่าเขาทำอะไร บากร่องไม้นี่เอง ออโตเค ถ้าจะยั่วกันขนาดนี้ เอาปืนมาแทงกูเลยเถอะ จะกินก็รีบกินเถอะนะ มัวแต่หมุนอยู่ได้ปะโถ ขนมอะไรย่ะ เนื้อมันนิ่มๆ เหมือนมัชเมลโล่ที่โรยด้วยผงโกโก้เลย น่ากินขนาด น่ากินทั้งสองสีเลย รวมคลิปทำเล็บสุดตราด เริ่มกันที่คลิปแรกเพ้นเล็บเป็นรูปดาวสีขาวเกล้าใจเจ๊ คลิปต่อมาเป็นการต่อเล็บ ส่วนคริปโตเป็นเงินดิจิตอล พูดทำไม อุ้ยตายไว้กรีด ลายรูปดอกไม้สวยเป็นบ้า ลาวันจัดๆ คลิปถัดมาเป็นการทาสีเล็บซ้อนๆกันหลายๆสี จะออกมาเป็นยังไงไปดู อือหืออย่างหนา เหมือนเอาเล็บปลอมมาติดซ้อนกันเลย ส่วนคลิปนี้เป็นการต่อเล็บทำสีเล็บให้เป็นสีแบบเรืองแสงได้ คอยดูนะครับคุณผู้ชม อย่างจึ้งอ่ะ ไออีกู มันดูเละๆเหลวๆ เหมือนพวกโจ๊กเลยครับ แต่เป็นสีชมพู เมนูอะไรกันนี่ มีการตักใส่แผ่นแป้งด้วย แล้วก็ห่อ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่า แค่ดูเศษเหรียญที่กำลังหมุนอยู่ในเครื่องนับเหรียญ ก็ทำให้รู้สึกดีได้ ใครทราบบ้างครับว่า ไอ้เครื่องเจาะพื้นหญ้าแบบนี้ มันเอาไว้ใช้ทำอะไรครับเนี่ย อย่าตอบว่าใช้เจาะพื้นหญ้านะ เดี๋ยวบัดแบดหน้าหงาย five four three two one ตุงีดฟูฟู กูภาคอะไรครับเนี่ย มองแวบแรกนึกว่าเป็นการทำสีกระทะ เอากระทะมาชุบสีอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ใช่นะครับ เขาทำแผ่นแป้งเหมือนแผ่นแป้งเครปอะโดยใช้กระทะแบนนะครับ หุย เห็นแล้วอยากกินชาบูเลยอะว่าแต่ว่าทำไมใส่น้ำในหม้อน้อยจัง เป็นชาบูสไตล์ใหม่หรือเปล่า ชาบูขลุกขลิกอะไรเงี้ย เป็นวิธีการทำผมลอนที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ วิธีการของเขาก็คือเขาเอาเส้นผมนะครับ มาพันไว้กับแท่งโลหะ พรมน้ำให้ความร้อน เป็นอันเสร็จ เขาจะเอาแผ่นแป้งมาหั่นมาปั้นเป็นรูปอะไรไปดู จังหวะนี้เหมือนโบฮุกกระต่ายเลย อ๋อ ทำเป็นรูปปลาที่กำลังจุ๊บกันอยู่นี่เอง อืม โอ้ ว้าว วาดเป็นลูกเจี๊ยบกำลังยืนเรียงกันใช่ไหมครับเนี่ย คาดไม่ถึงเลย ผ่าแป้ง ม้วนแป้ง คลี่แป้ง ทำไปทำมากลายเป็นรูปอะไรไม่รู้ แต่ดูน่ารักน่ารัก ไปชมงานกลึงไม้กันครับ การกลึงไม้ต้องใช้เหตุผล แต่การคิดถึงพวกคุณทุกคน เหตุผลไม่จำเป็นต้องมี มาเวนี้ได้ไง น่าจะเป็นกาวซิลิโคนนะครับ ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะครับ กำลังงงอยู่ว่าเขากำลังผลิตอะไร ไม่รู้จะเดายังไงเลย แต่ดูเพลินๆ โอ้ my gosh เท่เวอร์อย่าบอกนะว่านี่คือรถแท็กเตอร์น่ะ แบบนี้เรียกว่าเป็นอาหารคลีนได้ไหมครับ เป็นขนมปังหน้าอะโวคาโด ส่วนตัวผมไม่เคยกินอะโวคาโดนะครับ แต่รู้แหละว่ามันมีประโยชน์มาก สงสัยต้องลองมั่งแหละ อุ้ยยา ใบเจียลายตาข่ายสวยจุง เอามาตัดอะไรเนี่ย แผ่นยิปซัมเหรอ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นการนำแป้งมาตัดมาแต่งทำเป็นรูปต้นข้าวบาเล่กะละมัง ว้าว ก่อทรายเป็นรูปไอคอน Internet Explorer ได้เป๊ะเวอร์ ประโยชน์อย่างเดียวของเบราว์เซอร์ตัวนี้ก็คือ เอาไว้ใช้โหลดเบราว์เซอร์ตัวอื่น <laughs> น่าจะเป็นก้อนชีสแข็งนะครับ พอเจอกับอุณหภูมิที่ติดลบแบบนี้แล้ว ยิ่งแข็งเข้าไปใหญ่ ตัดแผ่นไม้ทำเป็นกระบะรูปหัวใจ จะเป็นอย่างไร ก็ไปดูสิ คุณนะ เออ นี่มันเป็นเมนูขนมหรือว่าอาหารอะไรวะเนี่ย วิธีการกินแปลกมาก ว่าเคยพบว่าเคยพ่อ แงะออกมา แล้วก็ทาสี อ๋อ น่าจะเป็นการทาสีกันซึมหรือเปล่า พอรีโนเวทแล้วดูดีขึ้นมาเลย เป็นการเสียบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมุดยึดเหรอ เข้าไปที่เครื่องมืออะไรสักอย่าง แค่ดูเขาใช้สิ่วแซะไม้ ก็ทำให้ฟินได้ แค่ดูเขาขัดหม้อ ก็ทำให้ฟินได้ แค่ดูเขาพอแล้วจะดูเล็กหนาปะโถ เป็นการใช้ใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ตัดแท่งไม้ให้เป็นแท่งสี่เหลี่ยมแท่งเล็ก หลอดไฟรุ่นนี้เก๋ดีจัง มองเผินๆนึกว่าพัดลมติดเพดาน พอหุบแล้วเหมือนหลอดตะเกียบเลย อารมณ์เหมือนทอดโรตีเลยอะแต่แผ่นใหญ่กว่าเยอะ เฮ้ย นี่มัน อย่าบอกนะว่า ปริศนาฟ้าแลบ ถุยไม่ใช่ มันเป็นเครื่องผลิตไม้พาเลตนะครับ skill การใช้มีดสุดจัดประหลัดบอก หั่นได้บาง ถี่ และเร็วมาก อย่างพรีเมียม ไปดูการปั้นแป้งเป็นรูปดอกไม้ แบบง่ายๆ วงเล็บว่าสำหรับเขากันครับ สวยจริงอิงออน ตัดแผ่นไม้เป็นชิ้นๆ รูปตัวยู เรียบร้อย เชดเอาไม้มาตัดทำเป็นช้อน งานพิถีพิถันจัดจัด โฮลี่คลับ วิธีการกลึงไม้แบบนี้ท่านได้แต่ใดมา เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน